วิธีใช้งาน เลื่อยไร้สาย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว MASARU SCS สี่สามศูนย์ ใส่โซ่เข้ากับบาร์โดยหันคมโซ่ไปทางด้านหน้า จากนั้นนำบาร์โซ่ใส่เข้ากับตัวเครื่อง โดยนำโซ่คล้องเข้ากับเฟืองโซ่ แล้วใส่บาร์เข้ากับเดือยหรือน็อตสำหรับปรับความตึงโซ่ จากนั้นใส่ฝาครอบบาร์แล้วขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าให้พอตึงมือทั้งสองตัว เมื่อขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าจนตึงมือทั้งสองตัวแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตปรับตั้งโซ่ไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อตึงโซ่ ขันไปจนกว่าโซ่จะหย่อนเล็กน้อยที่บริเวณใต้บาร์หรือหย่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร จากนั้นใช้ประแจบล็อกทำการขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าให้แน่นทั้งสองตัว เมื่อแน่นแล้วใช้ไขควงหัวแฉกขันน็อตปรับตั้งโซ่เข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการเติมน้ำมันหล่อโซ่ โดยหมุนเปิดฝาถังออก แล้วใช้น้ำมันเครื่อง โดยจะใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ น้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ หรือน้ำมันสำหรับหล่อโซ่ได้ยนต์ทำการเติมก็ได้ เมื่อเติมน้ำมันหล่อโซ่เสร็จหมุนปิดฝาถังให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่แบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่อง เมื่อใส่แบตเตอรี่เสร็จ ดึงมือเบรกหรือการ์ดบังใบเข้า จากนั้นกดปุ่ม safety แล้วบีบไกเพื่อให้เครื่องทำงาน เมื่อเครื่องทำงานแล้วก็สามารถนำเลื่อยไปทำการตัดไม้ หรือนำไปใช้งานตามความต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดกิ่งไม้ หรือท่อนไม้ ไม้ขนาดเล็ก หรือไม้ขนาดใหญ่ก็สามารถตัดได้ ด้วยมอเตอร์ brushless หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วโซ่ สิบ เมตรต่อวินาที ขนาดบาร์หรือความยาวของบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน power turbo ยี่สิบ โวลต์ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม ตัดง่าย ตัดดี ตัดได้ไหลลื่น ด้วยระบบน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่อัตโนมัติ และด้ามจับเสริม ที่ช่วยในการพยุงเครื่อง และช่วยให้ทำงานได้อย่างคล่องตัว ปลอดภัยด้วยระบบปุ่มกด safety เพื่อป้องกันการทำงานของเครื่องโดยไม่ตั้งใจ โดยการใช้งานจะต้องกดพร้อมกันทั้งสองปุ่ม โดยถ้าไม่กดปุ่ม safety ที่บริเวณด้ามจับ จะไม่สามารถบีบสวิตช์หรือบีบไกเพื่อให้เครื่องทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นตัดไม้บนที่สูงก็สามารถทำได้ โดยเลื่อยไร้สาย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว MASARU SCS สี่สามศูนย์ มีการ์ดบังใบ หรือเบรกเพื่อช่วย safety หรือหยุดการทำงานของเครื่อง โดยเมื่อดันการ์ดบังใบไปทางด้านหน้า เลื่อยก็จะหยุดการทำงานทันที และเมื่อดึงการ์ดบังใบเข้าหาตัว ก็สามารถกดปุ่ม safety แล้วบีบไกหรือบีบสวิตช์เพื่อให้เครื่องทำงานได้เลย และสำหรับปุ่ม safety เมื่อเครื่องทำงานแล้ว ก็สามารถปล่อยปุ่ม safety โดยบีบสวิตช์หรือบีบไกเพื่อตัดไม้ โดยไม่ต้องกดปุ่ม safety ได้เลย และสำหรับการตัดท่อนไม้ ให้วางเลื่อยลงบนไม้ ให้ไม้อยู่ชิดกับตัวเลื่อย หรือชิดกับฟันปลา หรือฟันฉลามของเลื่อยไร้สาย จากนั้นออกแรงกดเลื่อยลง เพื่อตัดท่อนไม้ หรือกิ่งไม้ให้ขาดได้เลย และสำหรับแบตเตอรี่ เมื่อตัดไม้เสร็จ หรือเมื่อใช้งานเลื่อยไร้สายเสร็จ ให้ทำการถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องแล้วเสียบชาร์จ โดยการชาร์จแบตเตอรี่ ให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่อง แล้วปล่อย หรือวางแบตเตอรี่ไว้ให้เย็นก่อนแล้วค่อยเริ่มชาร์จ และเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากแท่นชาร์จทันที เพื่อป้องกันการชาร์จไฟเกิน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนกร สวัสดีครับ